สบายสบาย <S <S อ่าจอยวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะใครที่มีปัญหาเรื่องการขจัดไขมัน<ช>ะนะคะ,ะเราจะมาพูดคุยกันเรื่องการขจัดไขมันให้ถึงลึกถึงระดับเซลล์นะคะซึ่งการวิจัยนี้เป็นการยอมรับแล้วทั่วโลกเลยนะคะทั้งในและต่างประเทศนี่โอ้โหสุดๆเลยแต่เราคงจะตอบคำถามนี้ไม่ดีเท่กากับศาสตราจารย์ดรพิเชษวิลิยิตราผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลรูปร่างค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ เเตอร์ค่ะต้องขอถามก่อนเลยค่ะว่าเอกไขมันในร่างกายของเราเนี่ยทำไมมันถึงได้เข้าง่ายออกยากเหลือเกินคะคำตอบง่ายๆครับเรารับประทานอาหารมากแล้วก็เผาผลาญไขมันช้านะครับเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือทาให้มันเผาผลาญให้มันเร็วขึ้นเราในงานวิจัยของเราทําง่ายๆอย่างนี้นะครับเรานําเอาพืชที่เรากินอยู่แล้วเนี่ยที่เรารู้ว่าสามารถเผาผลาญไขมันเนี่ยมาสกัดเอาเฉพาะส่วนยอดแล้วก็ผสมกันในลักษณะสมดุลใส่เข้าไปในครีม แล้วก็ใช้ทาบริเวณที่เราต้องการลดไขมันส่วนเกิดนะครับประสิทธิภาพของครีมเนี่ยจะซึมเข้าไปที่ชั้นต่างๆของผิวหนังนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับเมื่อเราสามารถเผาผลาญไขมันจากเซลให้กลายเป็นพลังงานเซลล์ก็จะกระชับนะครับเพราะนั้นชั้นของไขมันก็จะบางลงก็ทําให้เราผอมเปียวได้ในขณะเดียวกันไขมันที่เผาเป็นพลังงานก็ให้พลังงานกับร่างกายเราเไรที่ใช้เราก็ใช้อาหารน้อยลง ต่อไปเรื่อยๆเราก็รับประหน้าที่ลงและน้ำหนักของเราก็จะลงด้วยด้านน้ำหนักไขมันที่หายไปนะครับก็คือหลักการที่อธิบายแล้วฟังง่ายมากเลยนะทีนี้พูดอย่างนี้เราก็อาจจะไม่เชื่อสถาบันเดิมสแกนของฝรั่งเศสทดสอบผลิตภัณฑ์ของเราเป็นเวลาสี่สัปดาห์นะครับทาวันละสองครั้งและนี่คือผลเฉลยที่ก็ออกมาในวันนี้จำนวนอาสาสมัครสี่สิบคนลดนําส่วนต่างๆอย่างนี้นะครับนะฮะสองนิ้วสามนิ้ว เกืบเกือบสี่นิ้วนะคะในเาสทีนี้ในการวิจัยของเราที่ตีพิมพ์ผลงานไปแล้วเผยแพร่ไปแล้วไปทั่วโลกนะครับนี่คือผลการใช้ในระยะคือใช้ห้าครั้งนวดวันละหนึ่งชั่วโมงนะครับอันนี้ลดไปแปดนิ้วนะฮะในเวลาสิบสองวัน แล้วได้ข่าวว่ามีการนําหลักการที่มาประกวดกันด้วยเหรอคะประสิทธิภาพตรงนี้ฮะเขาก็เอาเขาก็เอาครีมไปประกวดกันที่ประเทศญี่ปุ่นหลังจากจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของเราเป็นหนึ่งปี20เตียงเขาแข่งขันกันนะครับญี่ปุ่นทั้งนั้นนะฮะมีผมไปไปบรรยายแล้วแจกรางวัลนะฮะ ภายใน40นาทีครับลดลดไป8เซนนะครับก็มีการแข่งขันในระดับนานาชาติผู่จากจำหน่ายของเราทั่วโลกตอนนี้มาแค่8ประเทศจึ่งเรามีอยู่24ประเทศแล้วก็มาแข่งขันกันนะฮะแล้วก็ภายใน1เดือนะ็หมดไปที่1ประเทศไทยแน่นอนที่ญี่ปุ่นอันดับ3นะครับประสิทธิภาพของครีมไม่ใช่เรื่องของการนวดเราออกไปเอาตลาดทั่วโลกนะครับนี่คือที่ลอสแองเจลิส ภายในหนึ่งชั่วโมงครับนี่คือส่วนที่รถไปเป็นเซนนะครับที่เยอรมันครับคนี้ก็ไปมาทั่วเลยนะที่เยอรมันฮะภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็ที่อิตาลีที่งานเชื่อาำอางที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับนี่คือผลสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผมอยากจะเรียนว่าในการทดสอบที่เดิมสแกนนี่นะครับที่เดิมสแกนก็พบว่าจากการตรวจเลือดก่อนและหลัง ก็ไม่มีผู้ใดเลยที่แสดงว่ามีอาการข้างเคียงแล้วก็บริเวณที่ทาเป็นเวลาสี่สัปดาห์ต่อเนื่องกันไม่มีอาการระคายเคืองใดอย่างใดเพราะนั้นสรุปได้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราซึ่งเกิดขึ้นจากการวิจัยจากสารสกัดธรรมชาติของไทยเนี่ยสามารถที่จะใช้ลมการ่วนเกินได้อย่างปลอดภัยที่สุดะแล้วผลการศึกษาวิจัยนี่ค้นคว้าเป็นยังไงบ้างะคะ,ค,ะครับนี่มาดูว่ามันลดลงไปไหมเอวของคนที่ไม่ค่อยสวย ข้างล่างจะมีไขมันนะเป็นเซลล์ไขมันจับกันอยู่จับกันเป็นก้อนนะเพราะฉะนั้นจะมีของเหลวถูกแคปไว้ถูกกักไวผลิมแทบของเราจะซึมเข้าไปได้เร็วมากนะด้วยคุณสมบัติของครีมซึมเข้าไปแล้วก็ทํางานแล้วก็เริ่มเขาผ่านไขมันแต่ถ้ามีการนวดลูกขาวๆคือเซลล์ไขมันเนี่ยจะแยกออกจากกันนะแล้วก็ของเหลวก็จะถูก ฝักออกจากบริเวณนั้นด้วยขณะดนี้เซลล์มันแยกออกจากกันแล้วนะครับก็หมายความว่าพื้นที่ผิวของเซลเซล์ก็เพิ่มขึ้นมาด้วยถูกไหมคมมรมับไ,ไ,ไม่มีอะไรมากันไม่มีอะไรมาฝักวางเพราะฉะนั้นสลิมเซลล์ของเราก็จะซึมเข้าไปอย่างรวดเร็วได้หลายเท่าตัวหรือเข้าทุกทิศทางัเองซึมเข้าไปแล้วก็ทํางานซึมเข้าไปเร็วมากแล้วก็ทํางานซึมเข้าไปนะฮะก็ทำงานเพราะนั้นขนาดเดียวกันเนี่ย ของเหลวบริเวณนี้ถูกนาออกไปนะะเราดูบริเวณนึงตรงเนี้ยถ้าหากมีของเหลวไหลออกไปแล้วอะไรเกิดขึ้นเซลลก็หากันกระชับก,กันนะครับเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆของเหลวหลุดไป่างบริเวณนะะั้นเอวทุบแกลบออมาทันทีแต่ผลอันนี้คือผลชั่วคราว สองชั่วโมงสามชั่วโมงจะตามมาอย่างเดน,นี่คือการเล่นกนนี่คือการเล่นลคลครีมทั่วโลกที่บอกว่าสามารถลดไขมันส่วนเกินได้เป็นการลดน้ำเท่านั้นเองถ้าหากว่าเราหยุดแค่นี้เราก็เหมือนเข้ากับหลอดฉบานเหมือนกับคนอื่นๆด้วยความเป็นนักวิยาเราไม่หยุดแค่นี้เพราะเรารู้ว่าเราสามารถลดไขมันส่วนเกินในเซลล์ได้พ้นจอดเข้าไปในเซลล์ครับ จราเข้าไปในเซลล์เข้าไปดูในเซลล์เราก็จะรู้ว่าเรามีนิวเคลียสอยู่แล้วก็มีก้อนไขมันผลนะอ้วนมีก้อนไขมันตรงนี้มากไมโทคอนเดรียนี่คือเตาเผาเตาเผาอาหารของเราน,นเองลุกโชดช,ช่วงชัชวานอยู่ตลอดเวลามีไฟลุกโชดช,ช่วงชัชวานตลอดอ,อะไรเข้าไปก็แทบหายแทบหายกลายเป็นน้ำกลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์กลายเป็นพลังงานะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ อะไรเผาเร็วเผาช้ามันก็อ,อยู่ว่าอะไรถูกพาเข้าไปในไมโตโคอนเดรียมากกว่าเร็วกว่าซึมได้เร็วก็เผาได้เร็วนะครับสลิมเซฟของนะเราพอเข้าไปในเซลปั๊มมันจะทําให้ก้อนไขมันนี้แตกเป็นก้อนเล็กๆนะแล้วก็อ๋ออยู่รอบๆไมโตโคอนเดรียรอบเตาเผาตรงเนี้ยนะครพร้อมที่จะถูกซึมเข้าไปแล้วก็กลายเป็นพลังงานแต่ยังทําอย่างนั้นไม่ได้ ไม่ขนาดนักทาได้ไม่ขนาดนักสิ่งที่จะทําได้เร็วกว่าคือแป้งแป้งจะถูกโยนเข้าไปในไมโทบอนเดรียเร็วกว่าไขามันไขมันยังอออยู่ตรงี้เซล์นี่แหละเวลาเรากินเข้าไปเนี่ยแป้งูขขวกเผาผลาญให้กลายเป็นพลังงานไขมันเสร็จเก็บสะสมไว้แต่ถ้ามีสลิมเซตจะทําให้การดูดซึมของไขมันเข้าไปในไมโทคอนเดรียเนี่ยเร็วมากขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ซึมเข้าไปจะสลิมเซฟเนี่ยจะให้ไขมันไขมันขี่หลังนะไขมันขี่หลังเข้าไปในไมโทคอนเดรียโยนเข้าไปในเตาแล้วก็ตัวเองก็กลับมารับใหม่โยนเข้าไปใหม่นนะขอให้นึกภาพว่าเป็นการแข่งขันระหว่างโมเลกุลของแป้งและโมเลกุลของไขมันถ้าไม่มีมาสลิมเซฟอยู่ถ้าไม่มีมาสลิมเซฟอยู่แป้งเข้าไปในไมโทคอนเดรียได้เร็วขึ้นกลายเป็นพลังงาน ไขมันก็นั่งแห้วอยู่ข้างนอกไม่มีการเผาผลาญมันก็ออมันก็อออ,อ,อยู่คราวนี้มีสลิมเซฟสลิมเซฟก็จับไขมันขี่หลังแล้วก็ไปส่งนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนสลิมเ,เซฟเมื่อขี่มากย่อมจะวิ่งเร็วกว่าไขามันเร็วกว่าแป้งนะครับและนั่นเองก็เป็นสาเหตุที่เรามีอาการเผาผลาญไขมันเดิมทีครับเซลล์นี่แต่งด้วยไขยมันนะ,ะเซลล์ที่ไขมัน คราวนี้เมื่อไขมันถูกเผาผลาญมันก็จะเริ่มกระชับนะครับเริ่มกระชับชั้นไขมันคือปั๊บปั๊บปั๊บเริ่มลดลงนะครับเริ่มะชับเราก็ได้เอวที่เราปรารถนานะครับผลการฝึกนี่คืออันนี้คือกลุ่มคนที่ฝึกคล้ายจริงๆนะครับจะเห็นว mm. ่าถ้าระยะยาวมีการออกกำลังกายร่วมด้วยเนี่ย จะชัดเจนมากนะจะเป็นคนจริงๆนะครับค่ะแล้วแบบนี้สารสกัดมันทํามาจากอะไรคะมันถึงได้ให้ผลแบบนี้จากธรรมชาติสารสกัดจากธรรมชาตินะครับก็จากส้มแข็ซึ่งเราสกัดเอาสารที่มันขายเครื่องออกไปเอาเฉพาะสารที่สามารถเอ่อสกัดเอ่อเอาผ่านไขมันนะครับแล้วก็ผสมกับสารธรรมชาติอื่นๆที่จะช่วยเสริมสร้าง ความชุ่มชื้นและความยืดหยุ่นของบริเวณตหนังที่เราทาซึ่งัดอรายชื่อสารสกัดก็น่าจะคุ้นๆนะะเหมือนันสมุนไพรไม่ได้โบโบกะกล้วยขิงแล้วก็พริกนะฮะเป็นไะไร แม่แต่ว่าวันนี้นะคะเราก็มีคุณแม่ลูกหนึ่งนะคะซึ่งก็มีปัญหาเรื่องนี้มาร่วมพูดคุยกันเหมือนกันนะคะคุณก้อยนฤมลพงสุภาพค่ะสวัสดีค่ะไม่อยากเชื่อเลยว่ามีปัญหาเรื่องรูปร่างดูนี่ใส่ชุดขาวมายืนยันเลยว่าผอมนะนิดนึงนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนก็มีปัญหาเหมือนกันค่ะที่คุณจายก็เคยเห็นใช่ไหมคะคือเป็นคนก็ตัวใหญ่อะค่ะปกติก็เป็นคนตัวใหญ่แต่ว่าพอมีน้องปุ๊บเนี่ยก็ขึ้นมาเจ็ดสิกิโลนะาก50เป็น75 แล้วพอน้องออกไปปึ๊บออกไปแค่ห้าโลอเองที่เหลือที่เหลือก็อยู่กับเราสิคะอโอ้โหมาหมดเลยนะคะ หน้าต้นแขนต้นขาหน้าท้องสะโพกนี่คือมาหมดเลยเอวนี่จาก25่นี่ก็เป็น30เลยคเลยแล้วอยทำยังไงอะคะปกติก็อาจจะโครงใหญ่นิดนึงแล้วพ่อใหญ่พ่อ้องตอนนี้คือผอมมากแต่ว่าตอนนที้ค่าก็นี่รูปนี้เลยนะคะเทียบกับตัวจริงนี่อ่ะตอนนี้ก็หมดปัญหาแล้วค่ะเพราะว่านี่ราคามาเจอกับอาจารย์นะคะก็เจอสูตรนี้เป็นสูตรแบบ all in one เลยก็คือจริงๆเนี่ยแอบติดตามข่าวนิดนึงว่าแบบเออมีการประกวดการลดเอวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะบบว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยสามารถลดไปได้เกือบ3 นิ้วโอ้ยแล้วคนที่ได้นี่ร้องไห้น้ำตาไหลแล้วก็จริงเหรอเราก็เลยลองใช้ดูปรากฏว่าโอ้ด้ผลจริงๆค่ะก็เลยใช้เรื่อยมาเลยโอ้แล้วนานไหมคะ่าจะเห็นผลสำหรับตัวเองก็ก็ประมาณเนี้ยก็ลดมาเรื่อยๆเลยนะคะจริงๆแล้วครั้งแรกเนี่ยก็เห็นผลเลยเพราะว่าใช้การนวดด้วยใช่ใช้การนวดแล้วก็ครั้งแรกที่ก็ใช้เนี่ยรู้สึกเลยเพราะว่ามันจะซึมเร็วไม่เหนียวเลยนะแล้วคือแบบเราทัปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราก็สามารถไปส่งลูกหรือไปทําภารกิจอย่างอื่นได้เลยอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ใช้ไปหนึ่งอาทิตย์เนี่ยรู้สึกเลยว่่าทีมัน เวลาเราใช้ครั้งแรกมันจะตึงๆใช่ไหมคะม,มันก็จะรู้สึกเลยว่าเออเนี่ยส,สัดส่วนเราเนี่ยกระชับขึ้นและเอลเราเนี่ยนะคะจะ สามสิบเนี่ยก็เหลือยี่สิบห้าเลยคือวิธีการใช้ง่ายๆไหมเหมือนทาครีมปกติใช่มคะก็เหมือนทาครีมปกติเป็นการบำรุงผิวไปด้วยแล้วก็แบบว่าตอนนี้ก็แนะนำให้เพื่อนใช้ค่ะเพราะว่าเพื่อนเขาบอกเออเนี่ยจะไปงานก็เอ๊ะทำไงกินยาอะไรดีเลยเขาก็เลยแนะนำว่าเออลองลองทาครีมตัวนี้ดูนะคะใช่เพราะว่าสองสามวันนะคะก็เอวเนี่ยเขาก็นวดแบบแต่ใช้อย่างโหดเลยค่ะแบบว่าขึ้นปวดเลยอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าอย่าไปงกอะไรอย่างเงี้ยใช้เร็วๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าทาไปแล้วก็ลดไปเลยกับความเลี้วเอาอย่างงี้ดีกว่าค่ะแนะนำคุณผู้ชม บ้านดีกว่าว่าถ้าอยากรู้นี่ต้องโทรไปที่ไหนคะตอนนี้นะคะวันนี้ก็เปิดตัวสุดใหม่ล่าสุดนะคะเป็นสูตรเข้มข้นเนี่ยเห็นผลเร็วแล้วก็ประสิทธิภาพดีกว่าเดิมนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะแล้วเชิญทั้งสองท่านขอบคมากค่ะขอบคุณค่ะวันนี้เราไปรับโชคสบายๆกันค่ะ